คนที่แพ้ท้องเนี่ยเขามีสามงอนะพี่นะ
มีงออะไรบ้างเล่า
งดเงด
แล้วงอที่สองเล่า
งุนงาน
งอที่สามเล่า
งี่เง่า
คุณแม่เป็นบ้างไหมครับสามงอนี้
แม่เป็นไหมคะไม่เป็นเลยจะบอกว่าคุณพ่อแพ้ท้องแทนเมียหรือเปล่า
ไม่เป็นเลย คุณพ่อเคยคุณพ่อแพ้ท้องแทนคุณแม่บ้างไหมครับไม่แพ
ไม่แพ้
้ ไม่แพ้เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้หมอจัดให้หมดเลยจะแพ้หนักแพ้เบาก็แล้วแต่
จ้ะ ครับ
เขาดูว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติพี่น้องนะรักหนักจริงเขาดูกันตอนแพ้ท้องนะพี่นะ
จ้ะจะดูว่าคุณพ่อรักคุณแม่มากแค่ไหนเขาก็ดูกันตอนแพ้ท้องนี่แหละ
ดูกันตอนนี้
จ้า
อย่าให้เสียเวลาเลยเดี๋ยวหนูจะแหล่เป็นบทแพ้ท้องแล้วกันนะคะ
ครับ จ้ะรับฟังจากน้องน้ำตาลกันนะครับ
จ้า หัวยามที่แม่ อู้ยแค่ขึ้นนะร้องดีนะได้รางวัลนะพี่นะ
เสียงดีน่าได้รางวัล
จ้าเดี๋ยวลองดูว่าจะได้หรือเปล่า
ลองดูลองดู
จ้า หัวแก่ แพ้ท้องก็อยากกินดินนะโซพองและส้มมะขามมาเฟืองลูกใหญ่เนมาไฟลูกงามลูกอินนตพาลำเนมาปรางหัวปรีอยากกินสับปะรดนะและแตงโมไม่อยากกินว่าส้มโม นครชัยศรีอยากกินนะทุเรียนว่าเมืองนนท์นะบุรีว่าอยากจะกินนะลิ้นจีเนที่เมืองระนองพ่อแม่พี่น้องจ๋าญาติพี่น้องนะรำได้นะ
ค่ะ
ออกมาลำกันได้นะหมอเหงามากเลยร้องไม่มีคนเต้นคนรำแล้วเนี่ยเขาบอก
จะได้ร่วมสนุกด้วยกันเนาะ
อย่างนั้นเขาบอกว่ารำหน้าบายสีเนี่ยได้บุญมากเลยนะแม่นะ
จะได้เป็นนางฟ้านางสวรรค์เขาว่าอย่างนั้น
จ้า อยากกินรางสาดเมืองอดตลดิดเนอที่หวานสนิทนะเรียกว่าลองกองเนอยากกินนั้นมะพร้าวที่เนื้อข้าวพองไม่อยากจะกินฝรั่งดองปลอมลูกมาดันเดไม่อยากจะกินนะมังคุดชมพู ไม่อยากกินปูเนว่าทำมาทอดมันและอยากกินหมูแดงพะแนงผัดไก่ ทั้งแกงปลาไหลและชูชีหมูอันอยากกินปลาหมึก และกุนเชียงห่านอีกทั้งปลาไส้ตันและปลาดุกตัวโต อยากกินเนขนุนนั้นนะที่ว่านั้นนะสนิทนะอยากจะกินนั้นนะมาควิดเนที่ปากน้ำโพว่าอยากจะกินปลาช่อนนะที่ตัวละโตโตว่าอีกทั้งปลาเทโพ คงจะตามใจ พูดถึงของเปรี้ยวน้ำลายฟูมปากและแม่แทบ สำลัก น้ำลายไหลอยากกินส้มสุกละมวนหมูลูกไม้ มาเฟืองมาไฟมาปริงมาปรางอยากกินส้มโอนครชัยศรีอยากกินลิ้นจี่ ที่สวนยายจากลูกเงาะเมืองจันเนมาดันเบดังเนมังคุดนะฝรั่งว่าเมืองจันเนบุรีอยากกินนะนางุนเนมันให้งุนงานอำเภอสามพรานนครชัยศรีทั้งส้มบางมดที่เขาว่ารสนหวานดีว่าอย่าเชอรอรีและแม่อยากจะลองพี่จ๋า
ทำไมเล่า
หนูว่าหนูร้องมาเยอะร้องมาตั้งนานแล้วนะหนูยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลย
โอ้ย
สงสัยหนูเป็นเด็กหนูร้องเยอะแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินเลยพี่น้ำส้มลองดูบ้างไหม
ลองแพ้ดูบ้าง
ลองแพ้ดูบ้าง
เผื่อจะได้กินบ้าง
จ้า
ก็เราร้องไกลไปอะสิ
เอาไกลไปเหรอ
ไกลไป
งั้นพี่ลองบอกพ่อกับแม่เขาตรงๆนะพี่นะ
เดี๋ยวลองหากินแถวๆนี้
โอเคหากินแถวๆนี้ไกลๆเลย
ไม่รู้แถวนี้เขามีอะไรให้กินบ้าง
จ้าลองดูนะพี่นะ
อยากกินปลาทูน้องกินปูสะแม อยากกินกระแตอยากกินแกงเต่าอยากกินน้ำพริกที่ใส่มะพร้าวกินซาลาเปาที่เมืองลำปางอยากกินหมูหันนะเอามาหั่นนะใบหูอยากกินเต้าหู้แล้วเอามาหั่นอยากกินนะหัวหมูไอที่หูยันยานอยากกินลอนปานที่ปานดอนตอมอยากกินเอืองอ่างนั้นนะที่แอบข้างโอ่งอยากกินนะหอยโข่งอยากกินนะหอยขมอยากกินนะผักทอดกินยอดไม่ยอมเหมือนจะเป็นลมมาพร่ำเพ้อรำพันนะอยากกินเหลือเกินแต่เงินไม่มีทำอย่างไรดี กันเล่าพี่ทันเนี่ยมีใครบ้างไหมเมตตาสงสารช่วยเหลือเจือจานและคอยเห็นใจว่าอยากกินเหลือเกินแต่งอ เงินไม่มี พี่
ทำไมเล่าลองขนาดนี้แล้วยังไม่ได้กินเนี่ยเหรอ
ยังเลย
สงสัยต้องเรียกชื่อแล้วมั้ง
ต้องเรียกชื่อเหรอ
จ้ะ มีไหม ลองดูนะพี่นะ
เอาลองดูลองดู
จ้า
โอ้ โอ้ อยากเขียวเขียวอยากแดงแดงโอ้ยว่าอยากเขียวเขียวอยากแดงแดงไม่อยากจะกินใบแบงจากคุณพ่อจ้า คุณพ่อคงมีเมตตาเลยควักแบงใหญ่มาให้แม่รับทานอยากเขียวเขียวอยากแดงแดงโอ้ยว่าอยากเขียวเขียวอยากแดงแดงไม่อยากจะกินใบแบงจากคุณพ่อจ้า คุณพ่อคงมีศรัทธานี่ควักแบงใหญ่มาให้แม่รับทานแพ้ท้องอยากกินลายอย่างหากท่านใดฟังได้ฟังทางนี้ตอนคุณแม่แกแพ้นาพี่ว่าทำอย่างไรดีโอ้ยจะทำอย่างไร อยากเขียวเขียวอยากแดงแดงโอ้ยและอยากม่วงม่วงอยากแดงแดงไม่อยากจะกินใบแบงจากป้าป้อมจ้า ป้าป้อมคงมีเมตตา
ป้าม่อมเหรอครับ
ป้าป้อม
ป้าป้อม
ป้าป้อมไม่รู้นั่งอยู่ตรงไหน ป้าป้อมได้ยินหรือเปล่า ป้าป้อมได้ยินหรือไม่เสียงจากน้ำส้มร้องเรียกอยู่นี่ไงยกมือวอนไหว้กราบสวัสดี ไม่รู้ป้าป้อมนั่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนาะได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้
ป้าป้อมน่าจะอยู่ด้านหลังไม่น่าจะได้ยิน
โอ้ใครอยู่ใกล้ๆป้าป้อมสักกี่ที อยากเขียวเขียวอยากแดงแดงโอ้ยอยากเขียวเขียวอยากแดงแดงไม่อยากจะกินใบแบงจากป้าแอวจ้า ป้าแอวคงมีเมตตา ป้าแอวคงมีศรัทธานี่ควักแบงใหญ่มาให้แม่สักใบ ป้าแอวป้าแอวก็ไม่รู้นั่งที่เขียนชื่อมาเนี่ยไม่รู้มาหรือเปล่า อยากกินละอย่างทำอย่างไรดีหากป้าแอวได้ยินบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ อยากกินละอย่างทำอย่างไรดีบอกกับป้าแอวแพ้นะพี่บ้างไหม มาช่วยกันละแพ้กันมากมายจงฟังเอาไว้ตอนแม่แพ้หน้าพี่ มาหรือยังแล้ว
ป้าป้อมกับป้าแอ๋วเหรอ
ป้าป้อมกับป้าแอลไม่มา
ยังไม่มาเลย เรียกคนถัดไปเลย
กลับบ้านไปแล้ว โอ้ เนี่ยดูสิเนี่ยเป็นไปอย่างเงี้ย
ทำไมแล้ว
เขียนชื่อมาให้ไม่อยู่สักคน
ไม่อยู่เลย
ไม่อยู่สักคนอันนี้เป็นอาการของคุณแม่แพ้ท้อง อยากกินกล้วยตากขนมทางแตกอยากกินกล้วยแขกอยากกินทอดไข่กระเซาเยายอกบอกท่านเป็นในใน กระเซา เยายอกบอกท่านเป็นในใน นึกอยากกินแป้ง อุ้ยนั่งกันเงียบเลยเนาะ
เขาตั้งใจฟัง
อ๋อตั้งใจฟังว่าจะโดนใครว่างั้น
จ้า
นึกอยากกินแป้ง ใบ ใหญ่
จากใครแล้ว
ๆไม่รู้คนแถวนี้เขาใช้กันแบงค์ใหญ่แค่ไหน
แถวบ้านเราก็ใช้กันสีเทาๆนะ
ไม่รู้คนแถวนี้เขาใช้แบงค์สีอะไรแบงค์ใหญ่ๆนะ
จ้ะ
ฮะ อุ้ย สีเขียวสีเขียวก็ได้อยู่แต่มาหลายใบหน่อยนะคะ นึกอยากกินแบงค์ใบ ใหญ่ๆจากยายเตี้ยจังเลย
อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ยายเตี้ย